ย ป้าโถ ถือคักก็เก่าถือหลายคักก็เก่าบัดนี้ เอา เอานายย่อยมาเอาถือจังก็เก่า
แม่หัว
อุ้ยพ่อใหญ่ย่อมาเฮ็ดคักแท้ปะเนี่ย ป้าโถ โอ้
เอาเดี๋ยว
<laughs> เอาเอ้ยดอกไฟดอกไฟดอกไฟ เอา ป้าโถ ไปสิเบิ่งอันใดพี่น้องเอ้ย อุ้ยตานี่กระจัง โอ้ ตาสะอ่อนตาสะอ่อนพี่น้อง
รัดหัวเราไว้แย่หัวเรามาเด้อ หัวอีเนี่ย ล้อมม้วน
เอ้ยพ่อใหญ่ย่อบาทละสองสามโล พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ เบิ่งจะมานี่เอ้ยอะไรเป็นอะไรบ้านี่อะไรเป็นอะไรพี่น้องแต่จะเบิ่งอันไหน <laughs> เบิ่งดูครับผมนะสุดยอดสุดยอด โอ้รถจะเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่มีบ่อนจอดได้พี่น้องประมา เอา อ้าโถพี่น้อง
หัว
อันนี้
แม่เอาเร็ว
สอง โอ้ดอกไฟ สุดยอดสุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดพี่น้องสุดยอด ป้าตัวบ่มีบอลสิไปเลยครับว่าสุดยอดเลยพี่น้อง เออ เพิ่นก็มาเป็นแต่มีบอลยกว่าซั่นเนี่ยเพิ่นว่า เอ้ยมันพยังยอดจะมานี่ไหม ป้าทุกพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดครับผม เอ้า
ที่ว่าไปเบิ้งโคตรเบิ้งเหียที่ว่าต้องเป็นแบบมาได้
จังจังคุณนะแม่มึงดูมึงดู ป้าโถผมนะ